วันนี้อยู่กับช่อง HoBiHo นะฮะ เราอยู่กันในเกม Kart Rider นะฮะ ตัวละครน่ารักมากฮะ วันนี้เราจะมาลองรถใหม่กันฮะ Violet Meteor นะฮะ เชด ไปลองแบบไม่อัพรถเลยฮะ หมดจะอันดับฮะ ดูเดี่ยวไปเลย หน้าโหลดเกมก็จะประมาณนี้นะฮะ ผมว่าคนที่มีพื้นฐาน speed drift น่าจะ คล่องเลยอะฮะเกมนี้ ไปครับมาฮะ ไปเรื่อยๆฮะ ไปฮะยาวไปฮะ ชนไปหนึ่งจังหวะ มีการใส่ตูเล็กน้อยนะฮะ ไปฮะยาวไปฮะ มีการแซงฮะ ไปฮะยาวไปฮะ เอาละฮะ มีคนตามตูดมาเยอะเลยฮะ เอาฮะ ขึ้นสะพานไปแล้วฮะ มีคนตามมาเยอะเลยฮะ พลาดหนึ่งจังหวะนี่คือหายนะ มีคนตามมาแล้วฮะเร็วด้วยฮะ มาแล้วฮะ ไวโอเลตฮะ ตานี้น่าจะที่หนึ่งชิวๆเลยนะฮะ ความเร็วเฉลี่ย สองร้อยเก้า กิโลเมตรนะฮะต่อชั่วโมงฮะ ดีไป ห้าสิบสี่ ครั้งในตัด ยี่สิบสี่ ครั้งนะฮะ คะแนน skill เก้าสิบสี่ฮะก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ โอเคครับ เราไปลองในโหมดอื่นกันบ้างนะฮะ